วงการบันเทิงกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อโลกโซเชียลพร้อมใจกันจับตากระแสข่าวลือ เกี่ยวกับพิธีกรชายชื่อดังที่ถูกขุดแฉพฤติกรรมฉาว ทั้งประเด็นซุกลูกซุกเมีย เปเมียน้อยหลักล้าน แต่ปล่อยให้ครอบครัวหลักใช้ชีวิตอย่างลำบาก จนกลายเป็นเรื่องเมาส์สะเทือนโซเชียลที่หลายเพจหยิบมาพูดถึงต่อเนื่อง ประเด็นดังกล่าวยิ่งทวีความสนใจ เมื่อสื่อกระแสหลักอย่างไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวนี้ในรูปแบบเงาปริศนา เปิดพื้นที่ให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก หลายคนเริ่มตั้งคำถามและทำการบ้านกันหนักว่า พิธีกรคนที่ถูกพูดถึงคือใครกันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้ไฟลุกโชนยิ่งกว่าเดิม คือการปรากฏตัวของหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรเบอร์ต้นของประเทศ ที่จู่ๆก็โผล่เข้าไปคอมเมนต์กลางโพสต์ข่าวดังกล่าว ด้วยประโยคสั้นๆ แต่สะดุดตาว่า ลงแบบนี้ กูป่ะ แม้จะเป็นคอมเมนต์เชิงหยอกล้อ แต่กลับกลายเป็นชนวนที่ทำให้ชาวเน็ตหันมาโฟกัสโพสต์นี้มากขึ้นทันที หลายคนเข้ามาแซวต่อ ขณะที่บางส่วนจับตาดูท่าทีของพี่หนุ่มอย่างใกล้ชิด เพราะชื่อของเขามักจะอยู่ในศูนย์กลางกระแสข่าวสังคมมาโดยตลอด จากบทบาทพิธีกรรายการดังอย่างโหนกระแส อย่างไรก็ตาม จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวพาดพิงถึงใครโดยตรง และทุกอย่างยังคงอยู่ในระดับของกระแสโซเชียล ที่ต้องรอความชัดเจนจากเจ้าตัวหรือแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ งานนี้ต้องบอกว่าแค่คอมเมนต์เดียวก็สามารถทำให้ทั้งโซเชียลสะดุดและหันมามองได้พร้อมกัน สมกับเป็นหนุ่ม กรรชัย ชื่อเดียวที่ขยับเมื่อไหร่ก็เป็นข่าวทันที